คือวิวแบบ landscape คือแบบ
ชอบไหมชอบไหม
กว้างใหญ่มากคือแบบ
ใช่แล้วตอนนี้แบบพระอาทิตย์ตกทุกคนคิดดูดิ
มันจะเป็นแบบเป็น sunrise ที่แบบโรแมนติกมากนะครับ
โรแมนติก
อันยอง
เย้ สดใสมากครับสดใสสดใสขอแบบฟิลเตอร์สดใส
ตอนนี้นะผมเราสองคนอยู่ที่พัทยา ต้องบอกเลยว่าเป็นรอบหลายเดือนมากๆทุกคนที่แบบว่าไม่ได้มาไม่ได้มาเที่ยวไม่ได้แบบว่าไปท่องเที่ยวเลยนะครับผมซึ่ง
กี่เดือนเจ็ดเดือนไหมหกเจ็ดเดือนอะ
หกเจ็ดเดือนได้
เอาทุกคนคือก็คือถ้าคนสังเกตคือ vlog ท่องเที่ยวเราหายหายตุ๊บหายต่อมเลยอะ
หายไปเลยนะครับก็จะอยู่แต่ที่คอนโดหรือไม่ก็แบบกรุงเทพใช่แต่ซึ่งครั้งนี้นะผมมาพัทยาเราสองคนก็เลยเลือกว่าจะพาป๊าป๊าหม่าม้าพี่บอลนะครับผมมาเที่ยว
แล้วก็อยู่ในกรุงเทพครับฟงคาเฟ่อะไรอย่างงี้ เรียกว่าเหมือนพาทุกคนมาปลดแอก
ปลดแอกแล้วก็เหมือนได้แบบมา relax ผ่อนคลายนะครับผมออกนอกกรุงเทพบ้างนะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยเราอยู่ที่โรงแรมยูพัทยาครับผม
ใช่ครับผม อืม ใช่ครับ
แล้วก็พี่โบ๊ทเนี่ยเขาก็ได้จองห้องสุดพิเศษเอาไว้แต่ก็
ใช่
ยังไม่เห็นสภาพห้องว่าเป็นยังไง
คือจะบอกว่าห้องนี้คือเป็นห้องที่ใหญ่ที่สุดของโรงแรมแล้วแล้วก็วิวดีมากๆคือห้องเนี้ย
คือนางเนี่ยได้มีการ research มาแล้วว่าจะต้องถ่ายภาพมุมนี้มุมนี้อะไรอย่างนี้
ถูกห้องนี้คือห้อง beachfront pool villa ทุกคนมีแค่สามห้องเท่านั้น
อืม
เดี๋ยวไปดูดีกว่าเป็นยังไงเนาะ
ได้ไป
아침을 깨우는 네 목소리, 머리를 빗는 네 빗소리, 밖엔 비가 오나 봐. 들리는 빗방울들이 땅에 떨어지는 소리 전해지는 좋은 생각. 대체 뭐야 너는 비법이? 아침에 일어나서 부은 눈이 너무 아름다운 너 이대로 조금만.
ซึ่งวันนี้วันที่เราสองคนมาพักก็จะเป็นวันที่โอ้โห
มันตรงกับวันจันทร์ที่ยี่สิบเจ็ด
คน ใช่ คนเยอะเหมือนกัน
เรามายี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าแล้วก็ช่วงนี้เป็นวันหยุดชดเชยกันคนก็จะเยอะมาก
นี่นี่นี่เดินเหมือนรู้ห้องเลยนะ
ตอนมาตะกี้พนักงานเขาบอกว่าห้องนี้นะคะหนูว่างั้นเดี๋ยวผมขอเพิ่งเข้าห้องก่อนนะครับเดี๋ยวขอแบบเซอร์ไพรส์ทีเดียวเพราะจะอัดคลิป YouTube เราจะมาดูกันว่าห้องจะอลังการหรือเปล่านะครับแต่ครั้งนี้ไม่ได้มีเซอร์ไพรส์อะไรนะเพราะว่าเราตั้งใจจะมาเที่ยวอยู่แล้วนะครับ
อ๋อ เออ ใช่จริงๆเรามีอาป้ามาด้วยแต่อาป้ามาอยู่อีกหลังหนึ่ง
ห้องเลขอะไรอ่ะ
ห้องเอาดูในบัตรสิ
ห้าศูนย์หนึ่ง
เออ
อย่าลืมซื้อนะครับ
โอ้
<laughs>
ทำถูกเปล่าเนี่ย
เป็น ว้าวโห
เป็นไงบ้างอะโห
มีความแบบทะเลชาวเกาะ
คือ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 ตอนเนี้ยทุกคนอะอยู่ในกล้องอาจจะไม่ชัดแต่คือเรามองได้ตาเปล่าคือชัดมาก
แต่ดีมีสระว่ายน้ำมีที่นั่งด้วยแต่ดีจะบอกว่าคือวิวแบบ landscape คือแบบ
ชอบไหมชอบไหม
กว้างใหญ่มากคือสระว่ายน้ำคือแบบเห็นทะเลอ่ะชอบมาก
เห็นแบบว่ามันเหมือนแบบเป็นของเราอะหาดนี้มันคือของเราอะเออ
มัน overview มากค่ะ daddy แต่ว่าตอนนี้อากาศร้อนมาก
เดี๋ยวก่อนน้องเยียก่อนเข้าห้องฉันรู้เธอจะเข้าห้อง
ทำไมอ่ะ
แพนวิวให้ทุกคนดูก่อนไหม
ได้ทุกคนครับไปดูวิวกันครับ
โอเค
여기서부터 다시 보면 되겠지. 난 틀어놓을 테니까 이 영화를 넌 보며 먹을 맥주 한 캔과 과자를 사. 우린 하루 종일 뒹굴거리면서 다시 뒹굴거리고 또 입을 맞추면서 다시 입을 맞추네. 또 다시 이불 안으로 들어갔다.
อ่ะเนี่ยร้อนแล้วดูเสร็จแล้วนะครับผมปะเราเข้าห้องกันดีกว่า
ปะ
You, baby.
อุ้ยมันมีความแบบโอ่อ่างอะเดี๋ยวดี
จริงมันยิ่งใหญ่มาก
มีความแบบยิ่งใหญ่มากขอวางกระเป๋าก่อนร้อนมากเลยอะค่ะ
อือหืออือหืออือหือ
เตียงคือแบบ
โอ้โห
นุ่มสบาย
ทำไมเธอต้องได้เป็นคนเปิดเตียงทุกอันทุกคลิป
ทุกทริปหนูต้องเติมเตียงก่อน
ทำไมเขาไม่ได้ทำบ้างอ่ะ
แต่ดีไม่ได้แต่ดีไม่ต้องได้ เพราะแต่ดีต้องให้พิเศษกับน้อง
เออแล้ว แต่คนจ่ายตังค์ไม่ได้อะไรเลยอ่ะ
เกี่ยวไหนอ่ะ
เออ
อ๋อมีกระจกด้วยสามารถแบบแต่งตัวเสร็จปุ๊บส่องกระจกส่องอะไรอย่างเงี้ยหนูว่ามันก็ดี
มันก็ต้องมีกระจกไหมน้องเงีย
เฮ้ยแต่ดี เรามีไอ้นี่นะจ๊ะแปรงฟันเราจะไม่เกิดการทะเลาะกัน
ทำไม เฮ้ยมันมีแบบเป็นอะไรนะอ่างกับ His and Her ใช่ไหม
ถูกต้องคือหมายความว่าของตัวของเขาแยกกันเลยไม่ต้องมาเถียงกันนะคะเดี๋ยวดีเอาอ่างกับห้องนี้นี่คือห้องอาบน้ำ
เล่นจริง อ่า
แล้วก็นี่คือห้องส้วมตรงนี้นะครับเออเป็นสัดเป็นส่วนดีนะ
แล้วก็นี่ครับ
อันนี้ก็เป็นอ่างจากูชี
อ่าง น้องเงีย มีน้องเป็ด เขามี prop ให้ด้วยนะที่เนี้ย prop พร้อม
มีน้องเป็ดเหรอ
นี่น้องเงียจะบอกว่าที่เนี้ยมันมีไฮไลท์อยู่อย่างหนึ่ง
อะไร
ได้บอกผม
ใครบอก
ที่นี่นี่แหละเขาบอก
ไดสันเหรอ
ใช่ คือจะบอกว่าลูกค้าที่มาที่นี่อ่ะก็คือ
ทุกคน
ไม่ต้องเอาไดมาเลย เพราะไดที่นี่คือดีมาก
ไดสัน
เป็นเฉพาะแค่ห้องนี้นะ
ว้าวยิ่งใหญ่มากเพราะว่าเราจองห้องอะไรคะไดดี
เลิศป่ะเออ Beachfront Pool Villa ครับผม
คือทุกคนจะได้เห็นภาพพวกเราสองคนนะครับผมว่ายน้ำแล้วก็ถ่ายรูปสวยๆแน่นอน
ไม่จะบอกว่าไฮไลท์มันมีหลายอย่างมาก นอกจากว่าแบบมีไดอันนี้แล้วใช่ป่ะ
แดดดีมามาให้หนูถ่ายแดดดีบ้าง
อ่ะ
ไหน
นึกว่าจะไม่ได้ออกกล้องนะจ้า
ได้ออกสิครับบุมบรุย ยังไงต่ออ่านอกเหนือจากมีไดสันแล้วมีไหนบ้างคะ
นอกเหนือจากมีไดแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือคนที่พักที่ห้องนี้ Beachfront เนี่ย
ค่ะ
มินิบาร์กินได้หมดทุกอย่างด้วย
อ๋อมินิบาร์กินได้หมดเลยเหรอ
ใช่ ตรงนี้ก็คือน้ำดื่มขนมถั่วเลช็อกโกแลต
เบียร์
อะไรทุกอย่างรวมถึงคน
เบียร์หนูทานได้ไหม
นุ้ยอยากกินเบียร์หรอ
กินได้
เนี่ยก็กินได้หมดเลยทุกอย่างน้ำอัดลมอะไรทุกอย่างก็คือกินได้หมดเลย
อุ้ยเลิศมาก อุ้ยคืนนี้หนูต้องโดนแล้วล่ะโดนเบียร์แล้วล่ะ
นี่คุ้มมากคือจะบอกว่ามันคุ้มค่า ค่าที่เราเสียไป
เพราะหนูชอบหนูชอบมากๆเดี๋ยวชอบไหมคะ
ชอบไหม ชอบไหม
ชอบที่สุดในโลกอยากให้ทุกคนมาที่นี่มากๆเลยคือวิวสวยอ่ะคือแบบทะเลแบบนี้คือฟ้าเป็นใจมากคือฟ้าเปิดมากทุกคน
ครับ จริง คือจะบอกว่าวันนี้เราเช็คสภาพภูมิอากาศแล้วรู้สึกโอ้โหดีมากเลย
ฝนไม่ตกนะจ๊ะ
ฝนไม่ตกเพราะฉะนั้นคือจะบอกว่าฟินมาก ถ้าเกิดว่าใครได้มาที่โรงแรมอยู่พัทยาแล้วอยู่ห้องนี้แล้วแบบฟ้าเปิดแบบนี้คือคุณฟินที่สุดคุณจะได้วิวแบบโอ้โหสุดมาก
จะบอกว่าถ้าเกิดได้ beachfront แล้วคือทุกคนแบบบอกเลยว่ามันคือพลังอะมันสูง
อ่ะอยากรู้พลังไงใช่ไหมเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนเสื้อแล้วเดี๋ยวพาทุกคนไปดูกัน เออ
เย้
너를 처음 바라본 순간 나도 모르 숨이 헉 하고 외쳐 네가 모르게 Eureka, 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 Eureka. 너를 알아가고파 취한 듯이 몽롱해 널 불러 네가 들리
และตอนนี้นะครับผมก็ได้พี่โบ๊ทก็เปลี่ยนชุดเรียบร้อยแล้วนะครับส่วนนิวเยียร์เนี่ยคือชุดเดิมนะครับผมแต่ว่าแค่ถอดเสื้อยืดข้างในออกมานะครับเพราะมันร้อนมาก
ครับผม อืม
ตอนนี้คือหกโมงเย็นทุกคนแต่คือแดดแบบ
แต่แดดคือแบบบ่ายสามอยู่เลยอ่ะคือแดดแบบแดดแรงแบบแรงมากๆทุกคน
แดดแรงมากแล้วเยียเชื่อว่าวันนี้พระอาทิตย์น่าตกตอนประมาณหนึ่งทุ่มนะครับผม
อย่างนั้นเลยเหรอ
คิดว่าต้องหนึ่งทุ่มแน่ๆนะครับก็เดี๋ยวระหว่างนี้เนี่ยกะจะลงเล่นน้ำเบาๆถ่ายรูปนิดๆหน่อยๆนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวจะแปะรูปให้ดูนะครับ
ครับผม
같아. 익숙하지 않아 숨 쉬는 것마저 너를 처음 바라본 순간 나도 모르게 숨이 헉 하고 외쳐 네가 모르게 Eureka.
นี่เราก็ว่ายน้ำกันนะครับผมจะบอกว่าชอบที่พักที่นี่มากๆทุกคนคือแบบสระว่ายน้ำอ่ะมันเห็นแบบ landscape ตรงเนี้ย
อืม
เห็นภูเขาเห็นแบบอะไรอย่างเงี้ยคือแบบ
ใช่แล้วคือตอนนี้แบบพระอาทิตย์ตกทุกคนคิดดูดิ
มันจะเป็นแบบเป็น sunrise ที่แบบโรแมนติกมากนะครับชอบอะ
โรแมนติก
happy มากถึงเลือกยูพัทยา อ่าจะจมน้ำแล้ว ว่ายน้ำเสร็จแล้วครับทุกคนตอนนี้นะครับก็ได้อาบน้ำสระผมล้างหน้าเรียบร้อยแล้วนะครับก็ระหว่างนี้เรารอดินเนอร์กันนะครับผม
<laughs> ครับหิวแล้วครับผม ครับผม
หิวมากหิวไหมคะ
หิวหิวมากตอนนี้หิวที่สุดต้องเนี้ยต้องเลี้ยงได้แล้วล่ะต้องเลี้ยงได้แล้วล่ะรอบเนี้ย
ขอทำท่า ขอทำ เลี้ยงเลี้ยงอยู่แล้วขอทำท่าที่หิวมากๆ
โอเค
<laughs> อาหารมาแล้วครับทุกคนเราสั่งด้วยกันห้าอย่างครับผมมีอะไรบ้างพี่โบ๊ท
ครับผม มีสปาเกตตี้แกงแดงเนื้อปูครับผม
ต้มยำทะเลน้ำข้นเอ้ยไม่ใช่น้ำใส
น้ำใส
แล้วก็ผัดฉ่าทะเลนะครับกะหล่ำปีน้ำปลาแล้วก็ยำวุ้นเส้นโบราณครับ
ครับ แล้วก็ ต้องครับผมจุกๆไปเลย
หิวมากเล่นน้ำมาแบบเหนื่อยมากทุกคนรู้สึกว่าคือร่างกายต้องการแบบข้าวหนักๆใช่แต่ว่าตอนนี้อาจจะเสียงดังนิดนึงนะครับผมเพราะว่ามีคนจัดวันเกิดนะครับ
ต้องเติมพลังเข้าไปแล้วอืม น้องเด็กน้องเด็กเด็กเต็มเลยเต็มโรงแรมเลย
น้องเด็กจัดวันเกิด พร้อมกินแล้วครับฉันมาเกสซิมิตา
<laughs> ครับ
สปาเกต เย
เย้
กลับมาแล้วนะครับผมกลับมาจากห้องอาหารแล้วนะครับ
อิ่มไหม
อิ่มมาก
นิวอยากกินเยอะมา
แน่นมาก
ก กินเก่งมา
ไม่ได้เก่งเลย
ก ซิกแพคหายนะ ซิกแพคหายนะ
มีนิดหน่อย <laughs>
<laughs>
ก็ตอนเดี๋ยวเราสองคนนะครับผมก็กะจะอาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันก่อนนอนนะครับ แล้วก็พรุ่งนี้เนี่ยค่อยมาลุยกันนะครับผม
ครับผม
วันนี้ก็แอบล้าแดดนิดนึงทุกคนแล้วก็
ล้าแดดเพลียแดด แล้วก็กินเยอะ
กินเยอะมาก
ตอนนี้ก็คือง่วงแล้วจริงๆ
ๆ ใช่ครับ
ไปนอนก่อนนะ
แล้วก็เจอกันวันพรุ่งนี้นะ
ใช่หมอเกสมิดาไม่ใช่
อะไร ฉันใจโอ여러분
ฉันได้โย
안녕 Good morning ตื่นเช้าวันใหม่แล้วนะครับทุกคนวันนี้เราก็ตื่นกันตอนประมาณแปดโมงครึ่งครับ
ใครตื่น
พี่โบ๊ท
ตอนนี้ก็คือยังไม่ตื่นเลยอะ
คือวันนี้เราตื่นมาตั้งใจว่าจะมาถ่ายรูปตรงทะเลก่อนนะครับผมนี่คือยังไม่ได้อาบน้ำนะแค่ล้างหน้าแปรงฟันนะครับผมก็
เขาอาบแล้วคนเดียว
จะ พี่โบ๊ทกล้าจะอาบไม่อาบ งงเป็นงงปะเราก็จะไปลุยตรงทะเลกัน
ใช่ทุกคนเช้านี้แบบ ฟ้าสวยมากไม่เปิดแล้วแดดแบบ
ฟ้าเปิดมาก
ก็คือมันไม่จ้าเหมือนเมื่อวานแล้วอะ
คือทริปเนี้ยเรามายังไม่เจอฝนเจอแต่แดด
คือคือเราอยู่กรุงเทพอะคือฝนมันตกหนักมากจนเราใจเสียแล้วพูดตรงๆคิดว่าแบบ
จริง ถูก
เละละรอบนี้เละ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 
กล้าจะใจเสียใจไม่เสียหรอกบมุย
ใจเสียวดิใจเสียวใจเสียใจเสีย
หมาม้ารออยู่ปะเดี๋ยวเราไปตรงทะเลกันดีกว่าครับ
มามาฟ้าเราอยู่นี่ ครับ
นี่ทุกคนเรามาทะเลยามเช้านะครับผม ตอนนี้คือแบบทะเลแบบโปร่งมาก เอาเดินมาดิ ทำไมไม่เดิน เดินมาบุ้ย เดินมา
ร้อนแล้วอะ
จะใส่หมวกทำไมเนี่ย ปิดหน้าปิดตา
มันร้อนอะทุกคนร้อนจริง
ตอนนี้คือแบบ ถ้าเกิดถ่ายแสงตรงเนี้ย ต้องบอกเลยว่าแสงลงหัวน่าจะเป็นเงาครับ
ใช่แต่จะบอกจริงๆมันมีช็อตดูแบบเห็นไหมคนเขานอนแล้วก็แบบ
แล้วก็ดูแบบสวยๆวิว
ถ่ายแบบ เอ อ
ทุกคนเชื่อไหมว่าทริปเนี้ยจะเห็นพี่บอลเปลื้องผ้าเยอะมากๆนะครับ
ไม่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 น้อยน้อยน้อย
กล้าจะน้อยกล้าจะน้อย
ไม่ค่อย ไม่ค่อยได้ออกกำลังกายฟ้ามาดีจริงๆ
ชอบบรรยากาศมากๆ เอาจริงๆนะไม่ได้มาเที่ยวแล้ววันนานๆแบบมาเที่ยวทีรู้สึกเหมือนแบบมาได้ชาร์จแบตได้เติมพลังได้อะไรหลายๆอย่าง
แล้วจะบอกว่าโรงแรมอยู่พัทยาเราเหมือนแบบด้วยความรู้สึกเรารู้สึกว่าคน
คือมันติดทะเลอ่ะเหมือนเป็นหาดส่วนตัวไปเลยอ่ะ
คือเขาบอกเขาเออเหมือนไปหาตัวเขาบอกว่าเหมือนคนอ่ะพักเต็มนะแต่จริงๆคือมันไม่ได้ดูแน่นขนาดนั้น
อืม มันดูเหมือนแบบกำลังดีอะครับผม
เออ
จริงๆแบบชอบมากๆ เมื่อคืนคือแบบฟิน breakfast ไม่ใช่ breakfast dinner มากๆเลยนะครับผม
You always said, don't worry, don't worry, don't worry, babe. But now you make me sad, 'cause nobody, nobody can take me to sleep. Now Here with no one else.
เราก็เล่นทะเลเล่นทะเล เราก็ถ่ายรูปเยอะมากๆเลยทุกคน แล้วคือตอนนี้คือแดดเริ่มไล่มาแล้วนะครับผม
ครับผมคือจะบอกว่าแนะนำเลยนะครับว่าถ้าสมมติว่าใครที่คิดจะถ่ายรูปคู่กับทะเลหรือว่าตรงริมหาดแนะนำช่วงเช้ามากกว่าช่วงเย็นอืม
ประมาณแบบช่วงเจ็ดโมงถึงเก้าโมงครึ่ง
เออช่วงนี้คือสวยมากแดดดีมากคือแบบไม่ร้อนเกินไปนะครับแล้วก็ถ้าเกิดแบบถ่ายตอนเช้าอ่ะพระอาทิตย์มันขึ้นฝั่งนี้ทุกคนถ้าเราจะถ่ายวิวที่แบบติดทะเลอ่ะมันจะเหมือนมีสปอตไลท์มีแฟลชสาดมาโอ้โหสวยมาก
เป็นช่วงที่สวยมาก ใช่ สอง ใช่ และเดี๋ยวเรานะครับผมจะแปะรูปเอาไว้ให้ดูนะครับ เดี๋ยวขอตัวไปอาบน้ำแต่งตัวแล้วก็ไปกิน afternoon tea กันครับ
Afternoon tea ครับ
Only girl, ooh, don't worry about her. Don't worry about her. Ooh, don't worry about her. Ooh, don't worry about her. But I can't leave you, girl. But I can't leave because inside my head is full of your pretty face and beautiful voice. Ooh.
อาบน้ำเสร็จแล้วครับทุกคน ตอนนี้ก็หิวแล้วทุกคน afternoon tea set เนี่ยก็มาเสิร์ฟที่ห้องแล้วครับผม
ครับหน้าตาน่ากินมากมันมาในธีมแบบสมบัติกรุสมบัติอย่างนี้
คือเปิดมาปุ๊บเห็นขนมเลยเห็นของกินเลย
ใช่ใช่ใช่จริงๆเราหวังว่าจะเป็นทองเป็นเพชรพลอยให้เราด้วย
นี่คุณเขาหิวแล้วนะครับ ดูสิหิวจนตาดำเลยอะ แว่นตาดำ
จะบอกว่ามันจะตาดำได้ไงน้องเยียคือการที่เราออกมากินแบบนี้เนี่ย
อ่า
ถามจริงเที่ยงกว่าบ่ายกว่าที่กรุงเทพเธอจะออกมานั่งเอาดออย่างนี้ไหม
ไม่ ตอนนี้คือแดดแรงมากก็รู้สึกว่า
เออ ก็ก็แดดแรงนิดนึงเออก็ต้องใส่แว่นกลุ่ม
เขาอยากเท่ คุณเขาอยากเท่ทุกคน
เอาแว่นมาสองอันเลยทีเดียว
อืม เป็นชามะนาวทุกคน อร่อยไหม
อืมอร่อย
จะมีความสดชื่นนะครับ แล้วก็เขาก็จะมีบลูเบอรี่ชีสพายเจน
สดชื่น
ถ้วยเล็กมาก มาพี่โบ๊ทกินเลยว่าอร่อยไหม
อืม
เป็นไงครับเชฟป้อมอร่อยไหมครับ
เห็นโบ๊ทดิ
เชฟโบ๊ทเป็นไงครับเชฟโบ๊ท
ก็ใช้ได้อืม
อืม ก็โอเคนะ
อยากกินอันอื่นอ่ะ
ได้ได้ได้ นี่เลย crème brûlée ทุกคนคือแบบเขาเสิร์ฟแบบมีความน่ารักมากๆเลยอ่ะ
มา มันจะมีมาทั้งหมดห้าชิ้นนะครับ
อืม เป็นไงคะ
อืม
ห้าชิ้นเลยป้าห้าอย่าง
เราชอบอันเนี้ย
อ
เราชอบอันเนี้ยเราชอบอันเนี้ย
ืม
เลย
อืมอร่อยนะ อืม อืมอืมอืมอันนี้โอเคเลยนะ อ่ะอีกสักคำ
อืม
จันอืม เอาจริงๆทุกคนเดี๋ยวชอบว่าวิวมันสบายอ่ะมันเหมือนแบบ ในห้องเราอย่างเงี้ย พอเราแบบนั่งกิน afternoon tea ตรงหน้าห้องอย่างเงี้ยแล้วคือแบบมองตรงทะเลไปคือแบบวิวสวยมากๆ
อืม คือเขาบอกว่าจะกินตรงไหนก็ได้นะเอาจริงๆหมายถึงว่าเราจะกินในห้องนอนหรือกินข้างนอกหรือว่าจะกินตรงส่วนไหนของโรงแรมก็ได้อะไรเงี้ย
แต่เราอ่ะ ใช่แต่เยบอกพี่บอกว่าพี่โบ๊ทหนูอยากเอาบรรยากาศหนูอยากเอาวายขอแบบว่านอกห้องถึงจะแดดแรงก็สู้
อืม
พี่โบ๊ทเลยบอกโอเคงั้นตามใจ
ไม่แต่แต่โชคดีนะมันเหมือนแบบวันเนี้ยเอาจริงๆมันแดดมันไม่แรงอ่ะมันชิลเออเมื่อวานนี้สุดมาก
เยียว่าวันนี้แดดไม่แรงเหมือนเมื่อวานเมื่อวานคือแดดแบบสาดแบบบุบเลยอ่ะ
คือแบบเล่นน้ำกับเยียก็คือแบบ ยาวมากเลยอะ
ใช่ นี่ก็รู้สึกว่าเออชิลๆเราก็คิดว่าเดี๋ยวสองคน เราสองคนจะขอตัวไปพักผ่อนนะครับผม
ครับ
ถ้าเกิดทุกคนอยากดูรูปเราเนี่ยไปดูใน ไอ จี ได้เลยนะ
ครับคิดถึงเราก็ตามไปตรงนั้นก่อน
ไปพักผ่อนก่อนนะ บ๊ายบาย
노을 같은 너의 그 입술이 바다 같은 너의 그 입술이 내겐 어떤 별보다 이쁘지. 너에게로 이어지는 기분이 Can you be my la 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 굳이 어떤 식으로 널 정의하지 않을 거야. 우린 규정들을 멀리하지. 그래 보고 싶어 나는 너의 그대로를. 너는 그런 내 마음 안에 있는데 넌 너무 예뻐 이미 다 알잖아.
<laughs> น้องเยีย
อาบน้ำเสร็จแล้วครับผม
เยียรู้เปล่าว่านอนบนหนูเนี่ยสบายมากเลย
มันนุ่มใช่ไหม
เออนี่คือแบบพร้อมนอนจริงๆเลยทุกคน
มันเด้งดึงใช่ไหม จะบอกว่าทุกคนทริปนี้เนี่ยเราอาจจะแบบไม่ได้ถ่ายทุกช่วงทุกตอนมากนะครับผมเพราะว่าเหมือนแบบเราก็แบบอยู่แต่โรงแรมอะไรอย่างเงี้ยทุกคนคือแบบพักผ่อนอย่างเดียวเลย
อืม คือชิลมากทุกคนคือแบบแค่แช่น้ำอย่างเดียวจนตอนนี้คือผิวว่าแบบ
อืม ผิวแห้ง
ไอ้ที่ทุกคนบอกว่าเฮ้ยเนี่ยแบบผิวใสมากใสกว่าอนาคตหนูอีกหรืออะไรก็ตามคือแบบตอนนี้ผิวคือ burn มาก <laughs> เพราะว่า
จริง
มันอยู่ในน้ำแล้วเราก็ไม่รู้สึกว่ามันแบบร้อนมากขนาดนั้นนะทุกคนคือแช่น้ำไปเราว่าน่าจะแบบรวมๆกันอ่ะสองสามวันนี้ก็แบบ
จริง ตอนนี้คือแบบผิวแดง
อือหือน่าจะประมาณหกชั่วโมงได้แล้วมั้ง
เรารู้สึกว่าแบบ หกชั่วโมงแต่เยรู้สึกว่าเหมือนเยได้พักผ่อนจริงๆนะจากที่แบบเราแบบแทบไม่ได้เที่ยวต่างจังหวัดมาเลยอะหกเจ็ดเดือน
อืมจริงชิลมาก คือบางแค่แบบ แค่นั่งอยู่แบบตรงโซฟาข้างนอกรับลมแล้วก็เล่นมือถือแบบชิลคุยกับพ่อแม่ป๊าป๊ามาแบบ
อืม
เออมันดีมากแล้ว
จริงๆอ่ะแค่อยู่เฉยๆก็ happy แล้ว
ถูก
อยากให้เราสองคนไปที่ที่ไหนก็สามารถพิมพ์มาบอกกันได้นะครับ
ใช่ ครับผม
เราสองคนสัญญาว่าจะแปะรูปแปะคลิป ให้ทุกคนได้ดูกันว่า
ได้เลยป่านเนี้ยทุกคนเห็นกันหมดแล้วล่ะ
เป็นยังไง ทุกคนเห็นใน ไอ จีแล้วแหละ
รูปอ่ะอืม
รูปหลาเลยเดี๋ยวเราก็จะแปะท้ายคลิปนะครับผม
ครับผม
หวังว่าจะชอบคลิปกันนะทุกคน ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe
subscribe
แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ
กระดิ่งด้วย
ตอนนี้ก็เป็นเวลาจะห้าทุ่มแล้วคงจะหลับแล้วทุกคน
ใช่เรากินยาแก้แพ้เราง่วงมากเลย
คือนางแพ้แพ้กุ้ง
แต่อยากกินกุ้งโอ้โหกินแบบ กินกุ้งไปน่าจะประมาณแบบห้าตัวได้ไหม ไม่เวอร์
เวอร์แต่ว่าโตกินเยอะกว่าเขาอะ
กุ้งกุ้งซอสแบบกุ้งซอสมะขามอ่ะสามตัวแล้วกุ้งในแบบต้มยำกุ้งสองตัวอ่ะก็ห้าตัวแล้วปะ
มะขาม อืม เออ ก็จริง ก็จริง ก็จริง
คือ อื้อหือจุใจมากอะชอบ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 เอาจริงๆนะรู้สึกว่าแบบเราอะโชคดีนะที่แบบว่าประเทศเรามีความหลากหลายของอาหารเยอะมากๆใช่เออแบบอย่างไปเหนือเราก็จะอินเหนือมากน้องเยียไม่ค่อยได้ไปใต้เลยเนาะ
ทำไม อาหารทะเล อร่อย ไปภูเก็ตไงกับบุมบุยอ่ะ
อ๋อเหรอเออจริงๆอยากไปสมุยนะเดี๋ยวไว้รอบหน้าไปสมุยดีกว่า
ไว้มีโอกาสเราจะไปกันอยากไปสมุยมากๆง่วงแล้วอ่ะ
ครับโอเคตอนนี้ก่อนจะไปไหนก็คือไปนอน
ไปนอน นอนหลับฝันดีนะครับ
<laughs> คุณนายครับ
คิสจูเซโย
Be my la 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 la. Can you be my la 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 la? Can you be my la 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 la? Can you be my la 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 la? I deserve that kiss right there. 아직 너는 몰라 내가 뭘 원하는지. Yeah. Oh no no.